แล้วเราจุดข้างล่างนี้ก็ได้นะทุกคนจุดอย่างนี้ก็ได้เนอะเนี่ยค่ะ จุดไปนะคะแล้วก็เติมเชื้อเพลิงไว้ข้างบนแล้วนะเดี๋ยวเขาก็จะติดไปอยู่ข้างบนหนึ่ง แป๊บหนึ่งเด้อเอาพี่น้อง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเนอะ เอ้ย เมื่อกี้นึ่งข้าวเนาะนึ่งข้าว โอ้ยเนาะจุดข้างล่างขึ้นข้างบน จุดช่วงชัชวาลขึ้นข้างบนนะประมาณนี้ ตอนนี้ก็ติดแล้วเห็นไหมลุกชุดช่วงชัชวาลแล้วทุกคน วิธีจุดของเขานะเนี่ยค่ะ เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วตั้งทิ้งไว้ มานึ่งข้าวตรงที่เตาประหยัดพลังงานนะคะนี่ค่ะเห็นไหมดูไฟเขาดิดูเปลวไฟเขานี่ค่ะ บ้านๆค่ะชีวิตเรียบง่ายค่ะนี่ค่ะใช้ฟืนนะคะทุกคนแต่ต้องตัดนะ แต่ต้องตัดเป็นท่อนๆนะประมาณคืบคืบกว่าๆก็ได้เนาะ แต่ถ้ามันยาวเกินไปก็ไม่ไหวนะประมาณนี้ก็โอเคอยู่นะ อ่าช่วงประมาณนี้เนาะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะนี่ประมาณนี้ ก็ได้อยู่นะเนี่ยที่เรา จะไปหย่อนลงเนาะตรงเนี้ยได้นะคะตรงนี้ได้ ประหยัดค่ะทุกคนใช้แค่สองดุนสามดุนแค่นี้แหละจบค่ะ นึ่งข้าวจบค่ะเนี่ยแอดก็เพิ่งมา เอามา ใช้เนาะที่จริงเอาตากฝนตากแดดไปนะ ตั้งนมน้ำบางทีก็เอาวางนู่นวางนี่ไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่หรอก ตั้งแต่อบรมตั้งแต่ทำงานแล้วแหละค่ะทุกคนนี่เพิ่งลากออกมานะ ก็ไม่แพงนะทุกคนที่เขาขายประมาณพันสองถึงพันห้านะประมาณอันนี้ แอดก็เอาในนามที่ไปอบรมนะได้หนึ่งท่านนะนะ เอาไปอบรมสามวันนะทุกคนไม่ใช่วันเดียวเลยสามวันเลยนะ สามวันค่ะเขาคอร์สอบรมนะเนี่ย <coughs> เขาปีกลางช่าง อ่าเด็กการช่างเนาะเด็กช่างนะคะ ช่างเทคนิคลำพูนนะคะที่มาทำตรงนี้
อยู่อย่างเวลาฟืนเปียกๆถ้าเขาติดแล้วติดหมดแล้วค่ะทุกคนเนี่ยเขาจะ ค่อยไปไอ้ไหม้นะเขาก็จะเจาะเจาะไปนะอันนี้มันคือพลังงานตรงเนี้ย น่าสนใจนะคะถ้าฟืนเปียกก็ใช้ได้ไม้ดิบๆก็ใช้ได้นะถ้าติดเตาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นึ่งได้นะคะใช้พลังงานได้ปกติค่ะทุกคนนี่อ่ะแอดก็มาให้ชมนะคะประมาณนี้เด้ออันนี้ก็อีกหนึ่งอย่างที่เตาประหยัดพลังงานของเราเนาะ ก็คุ้มนะแอด <coughs> เข้าอบรมตั้งนานแล้วก็ทุกคน ก็เสียดายของเนาะก็ไปรื้อออกมานะคะรื้อออกมาแต่ก่อนเราใช้แบบเตาโล่เนาะย้ายไปก็ย้ายมาแล้วพอดีเราได้ตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ยถาวรแล้วก็เลยเอามาใช้นะคะ ก็ก็ถือว่าสมมุติว่าเรามีอะไรที่เราจะ กำจัดขยะอะไรที่มันติดเชื้อเราก็เอามาทำได้นะคะทุกคนเนี่ยค่ะ
ข้อดีของเตาประหยัดพลังงานนะคะไปติดตามกันต่อ
ฟืนอ่ะเราไม่ต้องตัดยาวเนาะทุกคนประมาณคืบคืบกว่าๆก็พอแล้วเนาะ ประมาณครึ่งศอกค่ะได้ค่ะแล้วก็เศษไม้อะไรก็ได้ได้ทั้งนั้น แอดเก็บ อ่าเลี่ยราดตรงนั้นแหละเอามาเติมเป็นเชื้อเชื้อเพลิงนะได้หมดค่ะทุกคนนี่ค่ะเขาก็ติดนะ นึ่งอ่ะมันสุกอยู่แล้วเนาะพลังงานตรงเนี้ยเออนี่ไงข้าวเห็นไหม เมื่อกี้ก็ยัง ไม่ค่อยแรงนะแต่ตอนเนี้ยแรงแล้วนะคะ คือแรงควันก็ขึ้นแล้วไม่ต้องกลัวไม่นะนั่นประหยัดพลังงานแล้วก็เปลวสะเก็ดไฟเขาก็ไม่ไม่ปลิวไปที่อื่นนะเขาก็อยู่อยู่กับที่นะก็ก็ข้อดีข้อ ข้อหนึ่งข้อสองของเขานะอันนี้ค่ะทุกคนคือถ้าสมมติเราใส่ถ่านนะได้เป็นชั่วโมงนะเราตั้งเคี่ยวเนื้อเคี่ยวอะไรนะก็มีป่องป่องอากาศเขาจะอยู่ข้างล่างที่ที่แอดบอกเนาะ อยู่ตรงข้างล่างนั่นแหละเวลาจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกก็จะเอาไฟแรงไฟแรงขนาดไหนเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ป่องเปลวของเราอยู่ตรงข้างล่างไอ้ตรงนี้นะแล้วก็ใช้ตรงนั้นแหละเออตอนนี้มันพังละโอ้แอดเสียดายนะแต่แอดก็ใช้ได้อยู่ก็คือเอาไปกั้นตรงนั้นก็คือปิดนะคะประมาณนี้เนาะมาเล่าสู่กันฟังนะคะก็ยังไม่สุกเป็นเม็ดอยู่
ทุกคนสุกนะไม่ใช่ไม่สุกนะแต่เปลวไฟเขาก็จะอยู่นิ่งๆนะนี่ค่ะพี่จงพี่จงถ้าพี่จงทำไม่เป็นนะก็เลยเอา นึ่งข้าวเหมือนที่บอกกันนะเดี๋ยวก็จะวันนี้แม่นมลืมเอาใบตองมาลองแม่นมใช้ทุกวันนะตรงนี้นะคะวันนี้ย้ายมานึ่ง เตาพลังงานเอ๊ะ ประหยัดพลังงานเนาะประมาณนี้นี่เขาก็แรงนะตอนเนี้ย ซอฟละใกล้จะสุกแล้วซอฟอย่างเงี้ยอยู่ได้นะเนี่ยค่ะเปลวเขาก็เสร็จนะเปลวเขาก็นั่นก็เดือดเหมือนเดิมมาแหละทุกคนน้ำมันเดือดเลยเนาะ น้ำมันเดือดพล่านๆมันก็อยู่ข้างในนะคะ อันนี้ก็คือ นึ่งข้าวนะนึ่งข้าวแบบบ้านๆนะทุกคนชีวิตบ้านๆของแม่นมนะคะแม่นมพวงมณีชีวิตเรียบง่ายนะคะใช้ไปข้าววัตถุโบราณค่ะนี่ค่ะ เยอะแยะนะคะ สั้นนะคะนี่ค่ะทุกคนตัดสั้นๆแล้วเราจะมาใส่เตาช่วงเขาความสูงของเขานะตัวถังของเขานะ จะพอดีเลยนะเนี่ยสุกจริงค่ะทุกคน นี่ค่ะ เตาพลักประหยัดพลังงานก็ต้องใช้เศษไม้อะไรก็ได้นะเศษไม้ก็ได้เศษใบไม้เวลาเราจุดเราจะจุดข้างล่างก็ได้ข้างบนก็ได้แล้วแต่เราสะดวกเนาะ แล้วก็ติดให้เขาติดเตาถ้าเขาติดแล้วก็สบายแล้วค่ะทุกคนทิ้งไว้ก็ได้เนาะ อ่าถ้าตุ๋นเนื้อตุ๋นอะไรก็ตุ๋นอย่างนี้แหละประหยัดดีเนาะเขาก็จะร้อนละอุถ้าเอาถ่านใส่นะเป็นชั่วโมงเลยนะทุกคนถ้าเต็มตรงเนี้ยนะ เป็นชั่วโมงเลย แล้วก็เนื้อเขาก็จะเปื่อยไปโดยปริยายนะคะ อันนี้ก็เก็บมาฝากท่านทุกคนนะคะเตาประหยัดพลังงาน
อันนี้ก็ใกล้สุกแล้วนะทุกคนใกล้จะเอาลงแล้วนะใกล้จะพักแล้วนะเศษอะไรก็ได้เศษไม้อะไรหยิบใส่ไปเลยทุกคนไม่ต้องเกี่ยง นะไม่ว่าจะดิบหรือไม่ดิบอ่ะเขาทำลายได้หมดอ่ะนะเขาเผาผลาญหมดอ่ะแป๊บๆเราก็จะเอาลงแล้วนะคะสุกแล้วค่ะทุกคนสุกแล้วเรียบร้อยนะคะนี่ค่ะแล้วก็สุกแล้วนะเราเอาลงได้ค่ะแล้วก็เตรียมใบตองนะแอดจะใช้ใบตองแทนอย่างอื่นนะเป็นผ้าพลาสติกก็ไม่เอานะผ้าในรถก็ไม่ใช้นะก็ใช้แบบธรรมชาตินี่แหละเออใบตองมาลองนะแล้วทุกครั้งเราจะเอาไปเอาไปลนไฟให้มันอ่อนตัวนะวันนี้ก็ รีบนิดหนึ่งประมาณเนี้ยเนาะเพราะว่าตั้งไว้ตั้งนานแล้วน่าจะเสียเวลานะคะทุกคนไปค่ะนี่ค่ะเอาพักของเขาให้ ให้เหงื่อเขาออกเนาะให้เขา ไม่แฉะนะคะทุกคนจะไม่แฉะเนาะประมาณนี้นะคะข้าวเหนียวค่ะนึ่งข้าวเหนียวค่ะ นี่ค่ะก็เป็นเตาพลังงานนะวันนี้เอามาสาธิตเรื่องเตาพลังงานนะคะเพราะแอดได้มาก็อยู่ในราวๆ <coughs> ต้นทุนอะแพงนะแต่เราไป ไปให้เด็กๆช่างอะให้เด็กๆช่างที่มาช่วยเนาะก็ให้ไปห้าร้อยนะก็ถือว่าให้เป็นค่าขนมนมเนยกับเด็กๆเนาะเราก็ได้อย่างนี้เราก็อันนี้ ให้โดยเสน่หานะทุกคนค่ะอันนี้ก็ถือว่าแอดก็ได้มา เออแบบเต็มใจอะแบบพร้อมที่จะนั่นเนาะที่จริงอะ มีมีแต่คนแย่งอะนะมีแต่คนแย่งถ้าเขาก็คัดเอาเนาะว่าใคร ยกมือก่อนยกมือหลังใครเสนอก่อนประมาณเนี้ยแต่บางคนก็รู้ทีหลังอ้าวเหรอแต่ถ้าซื้อนะแพงนะทุกคน นะหนึ่งพันถึงหนึ่งพันห้านะหนึ่งหนึ่งพันพันห้าอะไรนะเออแต่ถ้าถ้าสมมติในตลาดมีเยอะๆเขาก็จะราคาเขาก็จะซอฟลงถ้าแข่งขันกันนะนะแต่ละคนอุ้ยทำยากทุกคนสามวันก่อนนะกว่าจะผ่านตรงนี้ได้นะจะบอกให้ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆเด้ออันนี้แอดก็มาเล่าสู่กันฟังเด้ออันนี้ก็นี่ค่ะ สำหรับเตาพลังงานหรือเศษไม้นะทำได้ก็ทุกคนคลิปนี้ก็ยาวไปนิดหนึ่งนะแอดก็นี่แหละเอามาพูดมาคุยว่าเออเรา <coughs> มาทำตรงเนี้ยประหยัดพลังงานยังไงแต่ถ้าใครทำได้ก็ทำเด้อเตาประหยัดพลังงานถ้าไปซื้อเดี๋ยวนี้เห็นมีในเพจเขามีขายอยู่นะทุกคนน่าจะซอฟลงแต่เขาจะไม่แน่นหนาอันเนี้ยหนักนะคะหนักครับข้างๆเขาก็จะมี มีเหล็กอะแหละมีเหล็กแล้วมีปูนนะเขามีปูนโอบรอบข้างข้างในอะนะเขาจะมีสองชั้นเนาะโอ้กว่าจะมาตัดเหล็กได้อะไรได้ทุกคน สามวันนะอบรมสามวันเลยนะ เออเขาเอาปูนเขาเอาปูนทับตรงกลางอะนะแล้วก็มีไอ้ปิดโอ้เห็นเด็กตัดเหล็กแล้วนะโอ้น่าสงสารนี่แหละแอดเลยให้สินน้ำใจเล็กๆน้อยให้ค่าขนมเด็กๆไปเนาะประมาณเด็กก็ประมาณสักเจ็ดแปดคนนี่แหละเออแต่ละแต่ละหน้าที่เขาก็มอบหมายเนาะอาจารย์เขาก็นำมานะอันนี้ก็นำเด็กๆมาสาธิตเนาะเอามาตรงนี้แหละเอามาให้ดูว่าเออเทคนิคเอ่อโรงเรียนช่างเทคนิคเออเขาก็เหมือนกับจะโปรโมทโรงเรียนเขาด้วยประมาณนั้นนะนะ
แล้วก็สุกเนาะ นี่ค่ะนึ่งข้าวด้วยเตาพลังพลังประหยัดพลังงานนะคะนี่ค่ะเศษไม้นะทุกคนใช้เศษไม้นะคะ ใช้เศษไม้เด้อมันก็จะประหยัดนะคะล้วนๆนะคะข้าวก็สุกได้นะคะเศษไม้อย่างเดียวค่ะไปดูเตากันนะคะแล้วเด้อนี่ค่ะเศษไม้อย่างเงี้ยเอาไม้สั้นๆอย่างเงี้ยนะนี่ค่ะเรียบร้อยนะแอดก็นึ่งละสุกแล้วเรียบร้อยนี่ค่ะตอนนี้เขามอดแล้วนะ ตอนนี้เขามอดละแต่เอาอะไรมาอุ่นตรงนี้ก็ได้อยู่นะคะกับข้าวอุ่นอย่างนี้ก็ได้เนอะเพราะน้ำร้อนอยู่ตรงใต้หม้อนึ่งแล้วนะ อันนี้ก็แอดก็ทำประจำนะคะแบบโบราณโบราณนะคะนี่ค่ะ นี่เลย นี่เขาก็จะอุอยู่นะเราเอาเศษไม้โยนลงไปนิดหนึ่งเนาะประมาณนี้นะก็ให้มันอุ่นประมาณเนี้ยให้เขาอยู่ตรงนี้แหละอ่ะเก็บไว้ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ
นี่ค่ะทุกคนจุดล่างเนาะจุดข้างล่างนะ จุดข้างล่างขึ้นข้างบนแล้วเขาก็จะจุดติดเลยนะคะ มันติดเตาติดแล้วนะฟืนเปียกๆก็ใช้ได้นะทุกคน ฟืนไอ้ฟืนที่ดิบๆนะใช้ได้เลยนะคะเนี่ย เขาจะพิเศษตรงนี้แหละ อ่าที่เปียกๆหรือชื้นๆหรือว่าดิบๆอ่ะเอาโยนได้นะใส่ไปได้เอาเอาแซมไปได้นะเขาก็จะเป็นถ่านออกมาเหมือนเดิมนะ ก็จนกว่าที่เราจะปิดเนาะหรือว่าเราจะเสร็จสิ้นทำภารกิจตรงนี้นะ นะเขาก็เริ่มติดแล้วนะ เมื่อกี้ก็เชื้อเพลิงเนาะตอนนี้ติดไอ้ติดฟืนแล้วนะ อืมก็จะอยู่อย่างเงี้ยร้อนละอุอย่างนี้แหละ นะคะแอดก็จะตั้งตรงนี้ไว้เด้ออุ่นกับข้าวค่ะเวลานี้นะนี่ไงเขาก็จะค่อย ลุกลุกลุกมาอย่างนี้นะ ร้อนละอุตลอดไปสำหรับตรงนี้นะคะทุกคนสำหรับตรงนี้นะเอาไว้เขย่าขี้เถ้าค่ะเนี่ย เอาไว้เขย่าขี้เถ้าให้ลงนะเพราะข้างในมันมีตะแกรงไงคะทุกคน เขย่าข้างล่างแล้วก็เอาไม้อะไรก็เขี่ยมันจะได้ง่ายนะทุกคนอันนั้นก็แอดก็เขี่ยลงตรงนั้นแล้วนะคะ นี่ค่ะประหยัดพลังงานเตาประหยัดพลังงานจะได้ มันสิบกว่าปีแล้วว่ะ ก็ไปทิ้งไว้ตรงนั้นเนาะย้ายไปย้ายมาคิดว่านั่นตั้งแต่หน้าฝนนี่แหละโอ้โห ย้ายออกไปนู่นน่ะนะครัวนอนนาข้างหลังนู่นน่ะนะกลายเป็นอย่างนี้เด้อขอโทษขออภัยเด้อแต่ก็ใช้งานได้อยู่นะเขายังไม่พังนะแต่ข้างล่างเราเอาฐานอะไรก็ได้มาลองเนาะ เขายังใช้ทันอยู่นะคะ นะคะตั้งทิ้งไว้อุ่นกับข้าวค่ะ ร้อนละอุตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะที่แวะมารับชมนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย